ไม่ผูกพัน
แน่นอน
ใช้เวลา
มีนานก็จากไป บอกแฟนใหม่ของเธอ เจ้าของเดิม
แวะมาเติมรอย
ใช่สบู่ที่ดีคือสบู่ชาลิแบรนด์ชื่อชาลินะคะทุกคนอยากบอกว่า เปิดรับตัวแทนไหมไม่เปิดแต่ต้องขายช่วยพี่ <laughs> ไม่ได้เปิดเดี๋ยวต้องลองก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ กระแสตอบรับจะเป็นยังไงต้องตำ
จะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆและกิจกรรมความเคลื่อนไหวของแกรมมี่โกลด์ได้ก่อน
แต่ว่าก็จะดูก่อนว่าเราจะขายเท่าไหร่แต่ก็ไม่เกินร้อยใบแดงแต่
ที่ YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official กดเลย
ว่าคุณภาพ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อชื่อเหมือนแฟนชื่อเหมือนชื่อแฟนเราเลยโอ้ยแบมมาเถอะจะมาจริงไหมนี่ นี่รอเพื่อนมานี่ บอกแฟนใหม่ของเธอ เจ้าของเดิม หนูต้องไลฟ์ใหม่ไหมทำไมคนดูไม่ขึ้นเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน มันได้ไหม มันเป็นอะไรอ่ะ แวะมาเติมรอยช้ำแผล ในหัวใจ บอกลาความรักน้ำตาหยดสุดท้าย บ่แจ้งเตือนแม่ไป บอกพิกัดมาก็พอ ไปไหนอ่ะ สวัสดีค่ะ มาขึ้นละ สวัสดีค่ะเบิดใจ เบิดใจ สวัสดีทุกคนเลย จะไปละ
นพูลวิลล่าเวอร์
ป้ายิ้มหวาน สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะลงไปละ ภาวนาให้ฉันไม่ฝันถึงเธอ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูไปกินหมูกระทะก่อนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย